สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ดาวโจนส์ VIP ไทย VIP นะครับ ก็จะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเที่ยงคืนครึ่งของทุกวันทุกวันนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับเมื่อวานนี้ก็เข้านะให้890มา58กับ01นะครับ ตัวเจาะเข้าไหม ตัวเจาะ885เข้าอยู่นะ0เนี่ย อดนะ ต้องรูดเท่านั้นนะครับประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดอะไรพวกนี้นะครับกดเลยนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับเรามาชมเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับ วันที่ 25 นะครับ25นะวันนี้นะครับ วันอาทิตย์นะครับดาวโจนส์ VIP นะครับเด่นเน้นบนนะครับ7890นะ7890นะครับ7890คู่ของเขาก็จะเป็น1 2 3 4 5นะครับส่วนเลขปักหลัก10บนนะครับปักหลัก10บนมีใครจัดเป็นไหมใครจัดไม่เป็นก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับไปจับตัวอื่นนะครับปักหลัก10บนนะมี1 2 3 4 5 6นะครับ1 2 3 4 5 6นะ ส่วนชุดเจาะก็มี 9 1 1 9 9 2 2 9 9 3 3 9 9 4 4 9 9 5 5 9นะครับ8นะครับ8 1 1 8 8 2 2 8 8 3 3 8 8 4 4 8 8 5 5 8นะครับ ตัวเด่นก็คือ7นะครับ7นะ7คู่กับ1 2 3 4แล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับเอามาดูที่คราวนี้เด่นที่1 2 3 4เราก็มาดูที่สาย1 2 3 4นี่1 2 3อยู่ตรงนี้เอา1 2 3ก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับ1 2 3นะ ถ้า7มาก็7ตัวเน้นนะครับ1 2 3เหมือนกันนะครับอันนี้ปักหลัก10บนนะครับปักหลัก10บนอันนี้เด่นนะครับตามนี้นะครับเรามาดูใกล้ๆกันหน่อย ครับ เด่นเน้นบนนะครับตรงนี้นะขอเน้นที่ตรงนี้นะครับ ปักหลัก10บนนะครับปักหลัก10บนอยู่ตรงนี้นะครับครับตามนี้นะครับ ส่วนเด่นคู่เจาะก็เด่นที่สุดก็ตรงนี้นะครับส่วนทางนี้เป็นตัวรองนะครับ นี่เด่น1 2 3 4นะครับเด่นที่7นะครับประมาณนี้นะครับลูดวิ่งก็ที่7นะครับรอง8นะครับ แบบนี้นะครับ ดาวโจนส์ VIP ออกทุกวันเที่ยงคืนครึ่งไม่มีวันหยุด ชาวบ้านเขาหยุดแต่เขาก็ไม่หยุดนะครับประมาณนี้นะครับ ครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับมีทุกวันทุกวันไม่ต้องกลัวนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับแนวทางวันนี้ก็มีตามนี้นะครับสวัสดีครับ